สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และลูกศิษย์ทุกคนนะครับ อี พี นี้นะครับ ผมจะนำเอาเคล็ดลับนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ที่ทุกคน กังวลที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงและวิกฤตปัญหาโควิดเนี่ยทำให้เรื่องการเงินของทุกคนเนี่ยมีปัญหา และอีกเรื่องหนึ่งที่ สำคัญที่สุดในยุคนี้ผมคิดว่านะครับ เรื่องความรัก ทุกคนก็อยากมีความรักที่ สมบูรณ์ ไม่อยากมีมือที่สาม ไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องกิ๊ก ไม่ไม่ไม่อยากมีปัญหาเรื่องชู้ อยากให้ทุกคนอยากให้รักกันแบบ ยาวนานมีความสุขอบอุ่นนะครับ เพราะปัญหาเรื่องชู้สาวนี่นะครับ มันไม่ใช่นำพาเฉพาะเรื่องความแตกร้าวในครอบครัวหรือความรัก แต่มันนำพามาซึ่งการหมดเนื้อหมดตัวด้านการเงิน เพราะการชู้สาวเนี่ยมันส่งผลถึงการนำเงินที่จำเป็นของของบ้านที่สามีภรรยาหาเข้ามาสู่ตัวบ้าน หรือลูกหลานก็แล้วแต่ สุดท้ายถ้ามีปัญหาเรื่องชู้สาวหรือมือที่สามเนี่ย นะครับ เรื่องกิ๊กเนี่ยปัญหาสุดท้ายแล้วปัญหาที่ตามมาคือเรื่องเงินที่มันออกไปมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น และสูญหายไปกับเรื่องที่ ไม่เกิดประโยชน์และนำพามาสู่ความแตกร้าวของชีวิต วันนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับ ใครที่มีบ้านอยู่แล้ว นะครับ ใครที่มีบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ สำรวจบ้านตัวเองว่ามีเป็นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ถ้ามีแล้วเกิดปัญหาอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า และถ้ามีก็แก้ไขตามที่ผมแนะนำนะครับ ส่วนใครที่กำลังจะสร้างบ้านออกแบบบ้านหรือ ซื้อบ้านใหม่ ไม่ว่ามือหนึ่งมือสอง เอา รายละเอียดในคลิปนี้ไปใช้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่ มันมีประโยชน์ เนื้อหาที่มันดีเนี่ย ฝากแชร์ฝากส่งต่อให้กับคนที่เรารักด้วยนะครับ กฎแห่งธรรมชาติเนี่ยมันเนรมิตชีวิตที่ดีให้เราได้ และถ้าเราส่งต่อมันก็เป็นบุญ บุญก็นำพาให้เราเจอสิ่งดีๆด้วยเช่นกัน นะครับ อีกนิดนึงนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหา กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ เข้าสู่เนื้อหา อี พี นี้ ชื่อว่าบ้านชู้สาวเป็นแบบใด ตามรูปนะครับ อ่า นี่สมมุตินี่เป็นบ้านนะครับ สี่เหลี่ยม ด้านนี้เป็นด้านหน้าบ้านนะครับ อันนี้เป็นหลังบ้าน อันนี้เป็นประตูนะครับ ประตูบ้าน ประตูเข้าบ้าน อันนี้คือประตูออกหลังบ้าน บ้านก็เหมือนชีวิตนะครับ มีปากกินเข้าไปก็ต้องมี รูทวารออกไป ประตูเข้าต้องเยอะต้องกว้าง ประตูออกต้องเล็กเนาะ อันนี้คือเป็นหลักการทั่วไปแหละ ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือกฎธรรมชาติแบบพื้นๆนะครับ ปัญหาบ้านชู้สาว บ้านมือที่สามเป็นแบบใดนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ชีวิตมนุษย์เนี่ยมีทางเข้าคือปากทางออกคือรูทวาร นะครับ ถ้า มีทางออกมากกว่าสองทางนี้ แปลว่าร่างกายเรามีปัญหา ชีวิตเรามีปัญหาแล้ว เมื่อชีวิตเรามีปัญหารายจ่ายในการดูแลสุขภาพก็มากขึ้น เหมือนเช่นเดียวกัน ถ้าบ้านมีปัญหาคือบ้านมีทางออกมากกว่าสองทาง บางบ้านชอบมีประตูกว้างนะฮะ ด้านข้างอาจจะซ้ายขวาแล้วแต่ นะครับ ยุคนี้ผมสังเกตนะ ไม่รู้ว่าใครใครคิดหรือสถาปนิก เขาคิดกันยังไงเนาะมีประตูออก ประตูเข้าก็อ่ะประมาณกว้างประมาณสักร้อยเจ็ดเซนหรือเก้าสิบเซนแล้วแต่ แต่ประตูด้านข้างนี่ที่ผมเห็นบ่อยมากบ้านยุคนี้คือประตูบานเลื่อนเนาะแล้วกว้างมากนะครับสองเมตรสองเมตรกว่า เข้าเนี่ยลมเข้าสมมติลมเข้าร้อยเนี่ยประตูลมออกเนี่ย สองเท่าของตัวเข้าเนี่ยถามว่าเงินเข้ามาร้อยจ่ายออกไปสองร้อยเนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นสุดท้ายแล้วมันยังต้องออกข้างหลังอีกมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะคิดตามนะครับ คิดตามนะเงินเข้ามาร้อยโชคลาภวาสนาเข้ามาร้อยแต่มีทางออกนะครับ ออกด้านหลังอาจจะออกสักแปดเจ็ดสิบอ่ะประตูเล็กกว่าประตูหน้าเนาะแต่ประตูด้านข้างยุคนี้ที่ชอบทำกันน่ะเพื่อออกไปด้านข้างของบ้านออกไปชมสวนชมอะไรก็แล้วแล้วแต่ นะครับ นะ ออกไปเข้ามาร้อยออกตรงนี้ไปเจ็ดสิบเหลือสามสิบ สามสิบออกตรงนี้อีก มันก็ไม่เหลือ นะครับประตูใดก็ตามที่มีประตูออกจากตัวบ้าน มากกว่าสองทาง นอกจากประตูหน้าประตูหลังแล้วประตูอื่นๆที่มีการเปิดออกไปสู่ภายนอกนี่เขาเรียกว่าประตู ชู้สาว หรือประตู มือที่สามหรือโบราณเรียกว่าประตูโจร ประตูที่จะนำเอาเงินทองโชคลาภ ความสุขออกไปจากตัวบ้าน นะครับ อย่าคิดมีประตูแบบนี้โดยเด็ดขาดหรือแม้แต่ประตูด้านหลังที่มีอยู่ มากกว่าหนึ่งทางนะครับหมายหมายถึงว่า บ้านเรามีรายมีทางออกสองทางเข้าหนึ่งแปลว่าทางออกเนี่ยหมายถึงโอกาสที่คนภายในบ้านจะออกไปสู่ภายนอกเนี่ยมากขึ้น นะครับทางที่มันออกสู่ภายนอกมากขึ้นโอกาสที่จะ นำเงิน นะครับ ออกไปใช้จ่ายก็มากขึ้นนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับบ้านใดที่มีประตูเข้าออกมากกว่าสองประตู นะครับ เป็นประตูแห่งการชู้สาว ประตูโจรหรือประตูมือที่สาม ประตูที่จะทำเอาความสุขความอ่าครับ การเงินเนี่ยไหลออกจากตัวบ้าน เก็บเงินไม่อยู่ และมีปัญหาเรื่องความรัก ถามว่าคนในบ้านอาจจะมี พ่อแม่นะ ผู้หญิงผู้ชายลูกนะนะครับ ถามว่า ใครล่ะ ไม่ใช่จะมีไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะ ที่จะมีกิ๊กมีชู้ ผู้หญิงก็มีได้นะครับ ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคแห่งการเปิดฟ้าง อ่า เคล็ดลับนะครับ ถ้าบ้านใดที่เราเดินเข้าบ้านเนาะ เดินเข้าบ้าน อันนี้คือฝั่งซ้ายเนาะ อันนี้คือฝั่งขวานะครับ เมื่อถ้าเราเดินเข้าบ้านนะครับ ถ้าประตูออกจากตัวบ้านอยู่ด้านข้างฝั่งขวานะครับ หรือนะครับ อยู่เยื้องไปด้านฝั่งขวานะครับ อยู่โซนเนี้ย โซนฝั่งขวาเนี่ยนะครับ สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าบ้านนี้ผู้หญิงจะมีมือที่สาม ผู้หญิงจะมีกิ๊ก ผู้หญิงจะมีนอกมีใน นะครับ แต่ถ้าประตูอยู่ด้านฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ผู้ชายนะครับ จะ มีนอกมีใน มีกิ๊ก มีมือที่สาม นะครับ อันนี้คือเคล็ดลับในการพิจารณานะครับว่า ถ้าบ้านมีประตูเข้าประตูออกแบบนี้ โอกาสที่คนในบ้าน ใครจะมีโอกาสมีมือที่สาม คำว่ามือที่สามอาจจะไม่ได้ไปรักชอบเขา รักเขา แต่เขาอาจจะมีคนมาเล่นด้วยเล่นไปเล่นมากลับคล้อยตาม และสุดท้ายก็นำพามาสู่ปัญหาครอบครัว ความรักและการเงินในที่สุด นี่คือบ้านชู้สาวนะครับ ใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วเป็นอย่างที่ผมพูดบ้าง ไปแก้ไขนะครับ วิธีแก้มีวิธีเดียวเท่านั้นคือปิดมัน ปิดตายห้ามเป็นประตู แก้ไขได้ ก็คือทำมันเป็นหน้าต่างตี ก่อ นะครับกำแพงอิฐขึ้นมา อย่างน้อย เก้าสิบ เซน นะครับ แล้วทำเป็นหน้าต่างบานเลื่อนก็ได้ นะครับ แต่ห้ามเป็นประตูเข้าออกเด็ดขาด ถ้ายังไม่พร้อมที่จะต่อเติม ก่อสร้างก็เอาตู้โต๊ะโชว์มาปิดกั้นเลยนะครับ ปิดเลย ปิดตาย ห้ามมีการเข้าออก นะครับ แต่ถ้าให้ดีก็คือแปลงมันเป็นหน้าต่างซะนะครับ ก่ออิฐ ขึ้นมาอย่างน้อย เก้าสิบ เซน นะครับ หรือปิดตายไปเลย นี่คือทางแก้ ทางเดียวเท่านั้น มาถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe และแชร์ช่องของอาจารย์ไปให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆนะครับ มีคลิปอะไรดีๆ ก็จะนำมาแบ่งปัน มีเรื่องราวอะไรดีๆ อาจารย์ก็จะนำมาแบ่งปันให้เรา รู้กฎของธรรมชาติ เพราะกฎของธรรมชาติมันเนรมิตชีวิตที่ดีให้เราได้ แค่เราเข้าใจมัน นะครับ ผมไม่ละผม ในช่องของผมเนี่ยผมอยากไม่อยากจะพูดว่าเป็นเป็นหลักฮวงจุ้ย เพราะว่าพอพูดถึงฮวงจุ้ยทุกคนก็จะมองถึงโหราศาสตร์ ดวงดาว ความเชื่อ เรื่องงมงาย แต่ผมมองว่า จริงๆแล้วฮวงจุ้ยมันมาจากต้นตอของ หลักสถิติของธรรมชาติที่มันมานับ สาม สี่ ห้าพันปีละ ถ้ามันไม่เป็นจริงอย่างนั้นมันคงไม่อยู่ยาวนานมาถึงปัจจุบันนี้ แต่ถ้าพูดเป็นเชิงยุค ใหม่เนี่ยมันก็คือธรรมชาติรอบตัวเรา ที่เราไปสัมผัสมัน หูตาจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสมัน หูตาจมูกลิ้นกายใจเป็นผัสสะภายใน ข้างนอกที่เราเห็นรู้รับทราบได้กลิ่นดมรสรู้สึกนั่นคือภาษาภายนอกเมื่อเมื่อเมื่อมันมากระทบกันมันก็จะปรุงแต่งเป็นทุกอย่างในชีวิตเรา เริ่มต้นจากความรู้สึกความคิดอารมณ์การกระทำสุดท้ายกลายเป็นผลลัพธ์ เพราะธรรมชาติก่อเกิดทุกสรรพสิ่งและให้ผลกับทุกสรรพสิ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ตลอดเวลา อย่างยุติธรรมด้วย สุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับธรรมชาติให้มีความสุข และให้ธรรมชาติสร้างชีวิตที่ดีให้เรา พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผม พี่เอกสรวิทย์ สินแส ห้าจุดศูนย์ The Law of Nature Creating a Good Life วันนี้ สวัสดีครับ